แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ขวัญเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จะเทิดไว้ด้วยชีวิน คือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสน์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจ เราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์ เสียสละแบ่งปัน กตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต้มแต่งแผ่นดินนี้ ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทุกย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากพสกนิกรทั่วทั้งหล้า นี่คือคำสัญญา จากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์ เสียสละแบ่งปัน กตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต้มแต่งแผ่นดินนี้ ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทุกย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากพสกนิกรทั่วทั้งหล้า นี่คือคำสัญญา จากต้นกล้าของแผ่นดิน